สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพึ่งนิชยาอีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้พึ่งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะและอยู่กับกองทุเรียนกองนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคือสายพันธุ์อะไรทุกคนพึ่งก็ไม่รู้นะคะ พอไม่รู้ด้วยว่าวันนี้ลุงตีข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากจังหวัดจันทบุรีแล้วมาอยู่สุราษฎร์ธานีวันนี้ลุงตีจะพาพึ่งมาทำอะไรต้องตามชมไปในรายการพร้อมกันเลยนะคะเพราะว่าวันนี้พึ่งบอกตามตรงเลยว่าไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่าลุงตีชวนเข้าสวนที่สุราษฎร์ธานีและเรามาดูกันว่า อันเนี้ยมันคือพันธุ์อะไรและเจ้าของสวนอยู่ที่ไหนเราไปติดตามกันค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของสวนทุเรียนกองเมื่อสักครู่นะคะแล้วว่าเพิ่งแอบ <laughs> ต้องบอกว่าแอบขโมยมาลูกนึงทุกคนคือไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่ามันติดมือมา <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า เขามาทำอะไรกันลุงตีพาเรามาทำอะไรถึงสวนทุเรียนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้นะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาไกลเลยลุงตี
เปิด เปิดเร็วจัง ครับ
ลุงตีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลุงตีมาทำอะไรที่นี่
วันนี้ มาเยี่ยม มาเยี่ยม สมาชิกทางสุราษฎร์
อ๋อตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
เพราะว่า เหมือนพี่น้องกัน
อ๋อแล้ว
จันทร์กับสุราษฎร์เนี่ยคือ จริงๆแล้วจันทร์เป็นรุ่นพี่เพราะตัดหมดแล้วไง
อ๋อ
แต่นี่สุราษฎร์เขายังมีทุเรียนให้เห็นอยู่
เป็นพี่น้องกับลุงตี
เป็นพี่น้องกัน
จันทบุรีกับสุราษฎร์เนี่ยนะ
ใช่ ใช่
มีพี่น้องอยู่ไกลอะไรขนาดนี้
สุราษฎร์บุรีไง
อ๋อ
อ๋อสุราษฎร์บุรี
ลุงตีรู้ไหมคะว่าอันเนี้ยทุเรียนพันธุ์อะไร
ครับ อันนี้ก็ก้านยาวเองเพราะก้านเขายาวอ่ะ
จริงดิ
ใช่
อ๋ออันนี้เขาเรียกก้านยาวเหรอคะ
แล้วแปลงของน้องไม้นี่แก่แบบ 100%
แล้วเจ้าของสวนเขาอยู่ไหนอะคะลุงตี
มาแล้วมาแล้วเจ้าสองกำลังมา
อ๋อเจ้าของสวนอยู่นี่โอ้เจ้าของสวนอยู่นี่โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยังหนุ่มหล่อเลย
อันนี้เจ้าของสวนใช่ไหมคะ
พี่น้องกัน
อ๋อเหรอคะอ๋ออันนี้น้องไม้เจ้าของสวนสวัสดีค่ะ
ครับน้องไม้เป็นเจ้าของสวน
สวัสดีค่ะ อันนี้เจ้าของสวนนะคะส่วนอันนี้ลูกน้อง <laughs> เดี๋ยวลุงตีวันนี้
เดี๋ยวเอาทุเรียนไปลงก่อนไหมเดี๋ยวเราจะได้ไปซาเล้งเลย
โอเคแล้วนั่งซาเล้งไป
เดี๋ยวไป
อ๋อ
ซาเล้ง
โอเคงั้นเดี๋ยวขอให้ทางลูกน้อง
ซาเล้งนั่งได้แยะ
<laughs> ลูกน้องเจ้าของสวนน้องไมค์คือเจ้าของสวน
ได้
อันนี้หยอกกันนะคะ <laughs> จะบอกว่าอันนี้ก็คือเจ้าของสวนเราอยู่กับเจ้าของสวนเลยและขออนุญาตแล้วพึ่งกับลุงตีเนี่ยค่ะวันนี้ก็จะนั่งซาเล้งไปแล้วก็จะเข้าไปในสวนนะคะไปดูว่าทุเรียนที่ตัดออกมาเนี่ย เป็นยังไงแล้วลุงตีจะพาไป
เป็นแปลงที่ใช้GreenCalแม็ก
อ๋อเป็นแปลงที่
เต็มระบบ
โอเคงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ดู
วันนี้ ตามลุงตีไปให้ลุงตีพาไปวิเคราะห์นะคะแต่ก่อนนี้ขอเอาทุเรียนไปลงก่อนเมื่อสักครู่เรายังไม่ได้แนะนำกันแบบทางการเลย
ครับ ครับผม ได้ เดี๋ยวทุเรียนไปลงก่อนเนาะ ได้ครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะทั้งสองท่านเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องไม้นะคะ ชนาการบุญมีค่ะ
ครับ <coughs> สวัสดีครับผมเรืองชัยบุญมีก็ เป็นเจ้าของสวน ศรีบุญมี
ค่ะ
อยู่ที่ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อ๋อ
วันนี้ลุงตีก็ขอสวัสดีที่ได้มีโอกาสแล้วก็สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่เรืองชัยนะ ที่
ยินดีมากครับยินดีมากครับผม
ลุงตีได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
บังเอิญเกิดมายังไม่เคยมาสักครั้งเลย
หนู
ครั้งแรก
เคยผ่าน
ครั้งแรกครั้งแรก
หนูเคยผ่าน และก็ไม่เคยเกิดมานั่งแล้วเอาทุเรียนมานั่งกองตรงหน้าหอมแบบขนาดนี้
โชคดีมาก โชคดี ใช่ใช่
<laughs> วันนี้ลุงตีคะลุงตี จากผู้มีประสบการณ์ทางด้านสวนทุเรียน
ครับ
ของจันทบุรีวันเนี้ย หนูให้พี่ลุงตีเนี่ยทำหน้าที่เป็นคนถามเลย
อ๋อได้เลย
ถามว่าตอนเนี้ยอยู่ในช่วงอะไรและทำอะไรมาบ้างของทางใต้เนี่ยต้องบอกว่าไม่เหมือนของทางจันทร์
ครับ ครับ แต่ก็โทรไปถามว่าลุงตีดอกตอนนี้ออกมาจะทำยังไง
โดยมากเขาจะทำ
เป็น FC ภาคใต้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าว่าทางใต้ก็ช่วงจังหวัดหลังนี้ก็จะ ให้ไปทำออกช่วงจังหวัดตรุษจีน
โอ้ขายตูจีนเลย
นะ ฮะเพราะว่าตรุษจีนเนี่ยเขาหวัง
มอง
ราคาอยู่แล้ว
มองราคาน่าจะมี 200
เขามองราคาตรงนั้นครับ
200ฝ่าขึ้น
ใช่ครับ
โอ
อืม้
แล้วช่วงจังหวะนั้นเนี่ยคือเขาประสบความสำเร็จ
กันเยอะเลย
กันเยอะ
โอ
ฮะ
อ๋อใช่ใช่
้
ก็เลยเขาไปมองช่วงนั้นกันถ้าว่าใครทำกันได้
ค่ะ
แต่ถ้าโซนพื้นที่เรามันเคยออกลามันก็จะลาจริง
ฮะ ก็ล่าครับล่า
อ๋อแต่ของเรานี่ส่วนใหญ่แล้ว
อืม
สมัยก่อนเราทำมาทุเรียนมาต้อง50 ปี
ครับ
โดยธรรมชาติแล้วออกเดือนมกราคมกุมภา
ธรรมดาก็จะไปตัดตอนช่วงมิถุนากันทั้งนั้นเมื่อก่อนครับผมครับ
อ๋อในโซนนี้เนาะ ในโซนนี้ แต่เราอยากจะไปได้ เลยไปอีก
เราก็ จริงๆแล้วเนี่ยทุเรียนเนี่ยก็อยากจะได้ช่วงไอ้ต้นฤดู
ใช่ใช่ใช่
อืม
จะแล้วก็ถ้าไม่ได้ต้นฤดูก็อยากจะให้ปลายฤดูไปเลย
ไปเลย
อืม
ก็คือเหมือนว่าทุเรียนหมดแล้วก็มีของเรายัง
ราคา
อ๋อ
เหลือ หรือว่าของเรามาก่อนที่ของเพื่อนจะออก
ใช่
อืม
เนี่ยคือแนวทางก็อยากจะเป็นแบบนี้ครับ
แต่ปัญหามันอยู่
แต่มันอยู่ที่
ผมมองว่าปัญหามันอยู่ที่ทุกคนอยากคิดเหมือนเราหมด
เข้าใจละ
ครับ
คือใครใครก็อยากจะทำสาร
แต่สุดท้ายแล้วมัน ทำกันไม่ได้หมด
สรุปพี่ทำสารไหม
ผมโฉบฮะ เรียกโฉบ
โฉบหมายความว่าคือ
ใช้สารน้อยๆคือเราต้องการให้ออกมาพร้อมๆกัน
แล้งก็อยากให้ออกมาเร็ว คือมีนาเราฝนหมดเนาะ
ครับ
พอฝนหมดปุ๊บเนี่ยมันเกิดความเครียดสัก10 วัน15 วันถ้าเราโฉบสารไว้มันยังไงมันก็ต้องออก
ครับผม
อันนั้นคือรุ่นหยามแหละ
ใช่ครับ
หยามแต่ตอนนี้ถ้าเกิดออกมาแล้วมันผิดพลาดทางเทคนิคโดยการที่ว่ามีกับมีฝนหรือว่ามีอะไรทำให้ดอกเราไม่ออกแล้วกลายเป็นใบอย่างนี้ก็ต้อง
ก็ต้องแก้ปัญหาหน้างานกัน
แก้ปัญหาไปเอาด้านหลังเลยไปเอาหลังเลยใช่ใช่ใช่
ครับผม ครับ ฮะ ก็ตรงนั้นถือว่า โชคด้วยฮะ
โชคด้วย
โชคด้วย
แล้วตอนนี้มาเริ่มการทำใบหนึ่งใบสองนี่หลังจากการเก็บเกี่ยวรุ่นนี้นี่ยากไหม
ก็ไม่ยากนะฮะ
อืม
ของผมเนี่ยเพิ่งตัดไปหมดในรุ่นใน เดือน มิถุนา
ครับ
ก็ตอนนี้ของผมทำใบชุดหนึ่งแล้ว
ครับ
มันแล้วก็ใบชุดหนึ่งออกแล้ว
พอ พอเราเริ่มทำใบ
อ๋อ
ครับผม
กันเนี่ย เราก็มานั่งนึกถึงว่าธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่ผลผลิตเราใช้ไปเนี่ย พวกตระกูลแคลเซียม
ของผมทางใต้
อะไรพวกนี้
ในเฉพาะที่ในสวนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือจะเน้นในธาตุอาหารให้ครบ ก็หมายถึงว่าเราจะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม
ครับ
คือตรงนี้เราจะเน้นให้ครบ
ค่ะ
อืม
พร้อมกับไป ธาตุอาหารรองของเราเนี่ยค่อนข้างจะ ใช้เยอะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือตัวที่เราจะนำมาปรับใช้ แทนในธาตุอาหารรองก็คือตัวยิปซัม
อ๋อกินแคลแมก
ยิป
อืมกินแคแมก
ตัวกินแคแมกของเราเนี่ยครับ
กินแคลแมก
ใช้เหมือน
กินแคลแมก
GreenCal Max ยิปซัมแท้จากธรรมชาติ มีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันที่เป็นประโยชน์ ช่วยให้พืชแตกใบอ่อนได้ดี ติดดอกดี ป้องกันการหลุดร่วง ลดการแตกของผลทุเรียน กลิ่นหอม สีสวย เนื้อมีคุณภาพเพิ่มขึ้น
เหมือนลุงตีเลย
แมกนี่ใช้พี่เรื่องชัยใช้มากี่ปีแล้วครับ
ผมใช้มาประมาณเกือบ3 ปีนะฮะ
โอ้ภายใน3 ปีนี้เลยใช้แล้ว
จ นว่าทางบริษัทเห็นว่าใช้เยอะ
ครับ อ๋
อืม
ก็เลยให้เป็นผู้กระจายช่วยสินค้าให้สักหน่อย
อ ดีดีดี
นี่
ก็เลยช่วยตรงนี้
แต่ภายใน3 ปีเนี่ยเราเห็นผลเลยว่าธาตุอาหารรองมีความจำเป็นมากเนาะ
ครับ
เออเหมือนลุงตีเลย
เนี่ย เห็นผลแบบเนี้ย
ก็ก่อนหน้านี้ประมาณ2 ปีที่แล้วเนี่ยทางใต้เนี่ยคือฝนมันยังเยอะนะครับลุงตี
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
ปีที่1 เยอะปีที่2เยอะของผมเนี่ย
ครับ
รากเน่าโคนเน่ายกแปลง
โอ้สมัย
อืมมี
ยกแปลงเลย
ก่อนนี่เป็น
ด้วยนะคะ
ครับฮะเนี่ยยกแปลง
เยอะมากเป็นเยอะมาก ครับ
และผมก็นึกว่ามันจะต้องตาย
ใช่
ทั้งแปลงอีก
อ๋อ
วันนี้มีให้ดูไหมคะ
มีฮะมี
อ๋อเดี๋ยววันนี้ไปดู
แล้วพอทีหลังเนี่ยที่ผมใช้ GreenCal Max มาบวกกับ ปูนน้ำ
ปูนา
บางจังหวะนะฮะ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำระบบของธาตุอาหารให้มันครบ
ครับ
ทั้ง16ธาตุ
ค่ะ
อ๋อ
ก็มันก็ มา เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถที่จะไว้ลูกมาจนถึงปีนี้ได้
ครับ
ก็มัน เหมือนกับว่า นึกไม่ถึงฮะ
นึกไม่ถึงครับเออ
นึกไม่ถึง
กลายเป็นว่าสมัยก่อนทำยากมาก
ครับทำยากมาก
ที่ว่าโอ้ฝ่าจะได้ผลผลิตมาขาย
ใช่ครับ
อืม
ผ่านผ่านผ่าน
คือปัญหาโรคนี่เยอะ
เมื่อ 3ปีก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ใช้
ผ่านหลายด่านผ่านหลายด่าน
ของทางผมสวนที่ว่านึกว่าตายทั้งแปลงเนี่ย
ค่ะ
คือมันเป็นทุเรียน30 กว่าปีมาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ตายยกแปลงมาทีหนึ่งแล้วตอนช่วงปี
ครับ
เคยตายยกแปลงด้วยเหรอคะ
54 เคยตายยกแปลงมาแล้ว
อืม
แล้วก็ พอมา2 ปีที่ผ่านมานึกว่ายกแปลงอีกทีหนึ่ง
โอ
ครับ
เหมือนคราวนั้น
้เออ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นทุกต้นเลย
เหรอคะ
อืม
เนี่ยฮะแต่ว่าคราวก่อนโน้นนะที่ว่าเป็นเนี่ยคือมันตายไปผมมาซ่อมไปตายไปซ่อมไป
อ๋
อ๋อ
สุดท้ายก็เหลือประมาณไม่กี่ต้นประมาณ
อ
ครับ
สัก20 ต้นได้ครับลุง
ค่ะ
อืม
แต่พอมาของปีนี้ ที่คิดว่าน่าจะตายหมดเนี่ย มันเกิด ไอ้เปลี่ยนแปลงให้
สวยเลย
อืม
มันไหนไว้ลูกได้ครับ
โอ้ไว้ลุงได้ต้น
อืม
จากที่ว่าแผลเนี่ยมันเกือบรอบเกือบรอบเกือบรอบ
กล้วย ต้นกล้วย ใช่
โอ้
แล้วสุดท้าย
ฟื้น
มา
ที่ว่าจะตายยกแปลงใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับ
อ๋อ
แล้วมันไอ้มันยังแห้งไอ้ ในจังหวะที่ว่ามันมีลูก
โอ
อ๋อ
้
ไม่ใช่ว่ามันแห้งก่อนมีลูกนะ
ครับ
ค่ะ
ในจังหวะที่มีลูกมันแรกๆมันก็ยังไอ้ความมันยังชื้นอยู่
ชื้นอยู่
ค่ะ
แผลยังชื้นยังเปียกอยู่
ใช่
ค่ะ
แต่พอทีหลังมันก็จังหวะมีลูกมันก็ค่อยๆแห้งให้
ค่ะ
แล้วก็เราสามารถที่จะเก็บลูกไว้
มองเรามองแม้ว่ามันเกี่ยวเนื่องมาจากpH ดินเราสูงขึ้น็
ก ตัวตรงนี้ครับมันน่าจะเป็นตัวหลัก
มีส่วน ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าผม หลังจากที่ว่ามีปัญหาระยะยาวมาแล้วเนี่ย
ครับ
ผมมาเปลี่ยนแนวคิดใหม่
ครับ
ว่าผมจะดูแลดิน
อื
เออ
ผมจะแก้ปัญหาดิน
ม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยก็เนี่ยหาไอ้ พวกไอ้ อะไร
ที่เกี่ยวกับปูน
ที่ว่ามาเกี่ยวกับครับมาเกี่ยวกับการปรุงดินนี่แหละ
ครับเกี่ยวกับปูน ใช
อ๋อ่เข้าใจแล้ว
แล้วก็
ก็คือมาปรับปรุงดิน
เลยมาเจอนี้ครับ
อ๋อ
เลยมาเจอระบบ GreenCal Max
อืม
อ๋อ
ว่าทำและผมต้องการว่าทำยังไงให้มีธาตุอาหารในสิ่งที่เราต้องการมาครบด้วย
ครับ
อืม
ก็เลยมาเจอว่า GreenCal Max ได้ให้ธาตุอาหารรอง
อ๋อ
ครบทั้ง3ตัวพอดี
ครับ
ค่ะ
ก็พอครบทั้ง3ตัวผมก็ง่ายทีนี้
อืม
ได้ NPK มาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะจากไอ้ท้องตลาดทั่วไป
ท้องตลาด
ค่ะ
เรามาได้ ธาตุอาหารรอง
ครับ
ค่ะ
อีก3ตัว
ใช่
ค่ะ
ธาตุอาหารเสริมอีก7ตัว
จะตัว
ค่ะ
เราก็ไปซื้อจากทางร้านมาฉีดทางใบเอา
อ๋
ครับ
ก็สุดท้ายก็ครบ
อค่ะ
ครบเลย
13ตัว
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อีก3ตัวได้จากธรรมชาติโอเค
ครับ
ค่ะ
นั้นก็คือมาบวกกันก็เป็น16ก็ถือว่าลงตัว
ก็เลยรอดตายมาได้ไม่ไอ้นี่เลย
ตามงานวิจัยของดร.สุมิตรา
ใช่ใช่
อ๋อ
ครับเพราะผมก็เดินตามรอย
ค่ะ
เหมือน
แกอยู่
เราเป็นลูกศิษย์ท่านเนาะ
เป็นลูกศิษย์ฮะเป็นลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์
<laughs> เป็นลูกศิษย์ท่าน
ก็เรียกได้ว่ามาแนวทางเดียวกับลุงตี๋เลย
ฮะ
แนวทางเดียวกันเลย
อามา
ครับ
ก็เรา
ปรับปรุงดิน
ไม่ก็ศึกษาลุงตีอยู่ด้วย
ดูเลย
อ๋อเป็น FC ท่านอยู่นี่เอง
ไม่เหมือนกันเหมือนกัน
ศึกษาแกอยู่ด้วย
ตอนนี้ผมก็ต้องกลับมาศึกษาที่เรืองไกรแล้วเพราะว่าแบ่งปันกันแลกเปลี่ยน
<laughs> ก็เรียกได้ว่าแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยน
ฮะ
กัน
กันอ๋อ
คือลุงตีก็ชิวๆอยู่จันทบุรีมันเป็นร้อนชื้น
ค่ะ
แต่ทางนี้คือฝนแปดแดดสี่นี่เขาเรียกว่าชื้นยาวเลย
ครับผมครับผม
อันนี้จะ ต้องเป็นที่ว่า
อืม
ต้องเก่งจริงอ่ะ
ทำยากกว่าใช่ไหมคะลุงตีอ๋อ
โอ้ยากกว่ายากกว่าเพราะว่าบ้านลุงตีนี่คือ หนาวก็สี่
ค่ะ
ร้อนสี่
ค่ะ
ฝนสี่
ค่ะ
12 เดือน
ฝนแปดแดดสี่
ทางนี้ฝนแปด้
นี่แหละทางนี ฝนแปดแดดสี่
ฝนแปดเดือนแดดสี่เดือน
<laughs> โอ้ หนาวไม่มี
แต่ต่อไป
หนาวน้อย
แดดจะแปดแล้วนะ
แดด <laughs> ใช่ใช่ใช่
แดดจะแปดแล้วเหรอ โอเค งั้นก็คือตรงนี้เรารู้แล้วว่า มีการปรับปรุงดินเกิดขึ้นและก็ต้นจากที่เคยที่จะตายยกแปลง
การปรับปรุงดิน ครับ
ก็กลับมาดีขึ้นและให้ผลผลิตเนี่ยค่ะ
ครับ ผลผลิตก็ดี
ว้าว
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ว้าวว้าวมากๆเลยตามที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้
ปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะเนื้อเนี่ยใครๆมาชิมเนี่ยก็ เชิงยอให้ตลอด
ครับ
อุ้ยงั้นหนูต้องลองชิมแล้วแหละหนูจะได้ยอ
ว่า <laughs> ว่าเนื้ออร่อยขึ้น
ใช่มัน
ค่ะ
เพราะผมเนี่ยใช้ยิปซัมเนี่ยประมาณ2
เนาะ
เดือน
ค่ะ
ผมก็ขาวทั้งแปลง
โอ
อ้ืม
2 เดือนเดี๋ยวก็ขาวทั้งแปลง
ขาวทั้งแปลง
แต่ถ้า ในชุดของต้นที่ยังไม่มีลูกก็พอแตกยอดผมก็
ใส่
ยิปซัม1 ครั้ง
อ๋อแต่ยอด
แตกยอดก็ยิปซัม1 ครั้ง
ครับ
ครับ
งั้นวันนี้ลุงตีเราต้องเข้าไปดูในสวน
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะมีการ
เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในสวนกันว่า
เทส ดินของพี่เรืองชัยใช้แล้วดิน pH ยังไง
เราจะวัดดินด้วยใช่ไหมคะ
วัดดินด้วยเนาะแล้วก็
เราจะวัดดินแล้วเดี๋ยวเราไปดูในสวนเลยว่า
ผลผลิตเยอะ
ให้พูดกันตรงๆเลยว่าที่มันจะตายเนี่ยมันเป็นแบบไหน
แบก ขนาดไหนเนาะ
โอเคแล้วก็ผลผลิต
แต่ตอนนี้จะเดินไหวเปล่าไม่รู้เขาบอกว่า50เกือบ 100ไร่ใช่ไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึง
เดี๋ยว เรานั่งรถอะไรนะเดี๋ยวเรา
ซาเล้ง
ซาเล้งซาเล้ง
<laughs> มีไม่เยอะมีไม่เยอะ
ซาเล้ง
หนู
มีไม่เยอะ
ซาเล้ง
กับลุงตีนั่งซาเล้งเดี๋ยว
โอ้ยลุงตีมีนิดเดียวลุงตีมีทุเรียนไม่ถึง100ต้น
<laughs>
ค่ะแล้วน้องไม้ตอนนี้มาช่วยคุณพ่อ
น้องไม อันนี้เป็น
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือตอนนี้เป็นเจ้าของสวน
ครับ
ค่ะ <laughs> ก็เป็นเจ้าของสวน
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ผม
คู่กัน
อ๋อ
ผมตอนนี้ก็โดนสั่งงานแล้วตอนนี้
ต้องถามความรู้สึกว่า
โดนสั่ง
เวลา
โดนสั่งงานโดนสั่งงาน
งานใช่ไหมคะ ก็
ทำสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกเนาะแล้วหนูเรียนรู้กับ ไอ สวนเนี่ยหมายถึงว่าเรียนรู้กับพืช จากไหน
ก็ดูใน YouTube ด้วยบาง
ส่วน
ค่ะ
ส่วนแต่ว่าส่วนใหญ่ก็
หนึ่งแล้วก็ศึกษาด้วย
ลงคู่กับพ่อค่ะ
ใช่
ต้องบอกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่
ใช่ ตามพ่อมากกว่า
การผลิตนี่อยู่ที่พ่อเขาสั่งมาหรือว่าเรา แบ่งปันกับพ่อว่าพ่อจะต้องทำแบบนี้อย่างนั้นอะไรอย่างนี้มีไหม
ก็มีปรึกษากันบ้างค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็ยกให้พ่อซะมากกว่าใช่
มีปรึกษากันเนาะ อ๋อยกให้พ่อใช่ไหม
ยังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่
ใช่
โอเคโอเคขออนุญาตั
ถึงขั้นนั้น ย งอยู่ในขั้นตอนการศึกษาเรียนรู้
เดี๋ยวนี้ ครับเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เนาะเก่ง
แอบกระซิบถาม
ครับ
เก่ง
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็พยายามป้อนว่า
นี่ ใช่
ค่ะ
อ๋
ตัวยา
อ
ใช่ใช่
เพราะว่าทางตัวยาเนี่ยทางผมจะจัดเอง
อ๋อ
แล้วก็ลูกน้องฉีด
ใช่ใช่
เราก็จะจัดว่าแต่ละครั้งเนี่ยไปดูหน้างานแล้วเนี่ยเราจะใช้ยากี่ตัว
ใช่
เอาตัวไหนใช้
ใช่ใช่
นั่นนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปตะลุยสวน
วันนี้ตะลุยสวนอีกรอบหนึ่ง
วันนี้ลุงตีนะคะ จะพาไปตะ
ก่
ลุยสวน
อนไปเราต้องเติมพลังก่อนนะ
ใช่ลุงตีหนูจ้องอยู่หนูจ้องอยู่หนูอยากตัดจบรายการเต็มที่แล้วแต่ว่าก่อนไปเนี่ยหนูขอหมอนสักลูก
เอา
<laughs>
อยากหนุน
ไม่ใช่วันนี้เลยเราลองมาชิมเนาะ
อยากหนุน ค่ะ
ชิมรสชาติทุเรียน
จะได้รู้ว่าที่เมื่อสักครู่เนี่ย
ทางของพี่เนี่ย
ไอ้นี่เนื้
เขาบอกว่า
อหมอนทอง
ผมต้องกินของอร่อยก่อนก้านยาว
ครับ
ก้านยาวไหม
ไอ้นี้ก้านยาวนี่ก้านยาวครับไอ้นี้จะ
ของพึ่ง
อ้าวแล้ว
เป็นนวล
ลุงตีจะกินก้านยาว
ทองจันทร์
โอ้เนี่ยดูดิหนูหยิบผิดเลยเห็นไหมเนี่ย
ยีเวนเลย
และเนี่ยหมดแล้ว นี่มีความโชคดีนะมาจังหวะไอ้
จังหวะเลยเนาะ
นั่นแหละจังหวะไอ้
ดีมาก โอ้โหซื้อขนมมาเยอะแยะเลย
ที่ว่าที่เหลืออยู่พอดี
การก็ยาว กลิ่นก็ดีสีก็สวยแถมรสชาติอร่อยด้วยทุกคนอย่าลืมเติมกรีนแคลแมกนะคะรับรองว่าผลผลิตปีนี้
สุดยอด <laughs>
เติมเยอะๆค่ะทุกคน ตามมาค่ะ ไกลไหมคะ
เนี่ยเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ครับ
เริ่มตั้งแต่ตรงนี้
ก่อนหน้านี้เป็นยางใช่ไหมพี่เป็นชัย
ก่อนหน้านี้เป็นยางครับเนี่ยเพิ่งไอ้ ที่เขาไอ้ขุดในตอเหลือ
อ๋อ